สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้พามารดน้ำต้นไม้ รดน้ำดอกไม้ แล้วก็จะไปรดผักหลังบ้านด้วย ผักหลังบ้านก็เหี่ยวแล้วจ้ะ ช่วงนี้แล้งเก็ดฝนไปตกมา 3-4 อาทิตย์แล้วจ้ะ ผักก็เหี่ยว ดอกไม้ก็เหี่ยว ก็ไม่ได้รดมันบ่อยหรอก จะรดมันอาทิตย์ละครั้ง <laughs> ประหยัดน้ำ ประหยัดน้ำ จริงๆมันก็ไม่เหี่ยวหรอกนะ นานๆรดทีมันรากมันลึกแต่มั้งเนาะ มันก็ไม่ค่อยเหี่ยว รดพอแต่ไม่ให้มันตายเนาะ ในรดทั้งหน้าเสร็จก็จะไปรดหลังบ้าน หลังบ้านเป็นผักจ้ะ เหี่ยวหมดแหละ พรมๆมันไว้ พอแต่ไม่ให้มันตาย จักบ่ได้ฝนที่มาหรอก <laughs> วันนี้พูดภาษาบ้านเองเด้จ้ะ ฟังกันรู้เรื่องไหมพี่น้อง บางคนเขาก็บอกฟังไม่รู้เรื่อง มีบางคนมาคอมเมนต์บอกหน่อย แกพูดภาษาบ้านเองวะ ฉันกดติดตามให้เลยว่ะเด้ <laughs> นี่พูดไทยเราเด้ พูดไทยเป็นบางคลิปไม่ได้นี่ บางทีคนอื่นเขาก็ฟังหมดเรื่องเด้จ้ะ โอ้ย เดี๋ยวน้ำหมดไปเอาน้ำกันเด้อ กระป๋องมันน้อยไปเนาะ รดไม่ทันได้เสร็จเลย น้ำหมดละ ลงกุหลาบนี่ก็มันหมดบานแล้วมั้งนี่ อันนี้สีเหลืองเลยนี่ ดอกน้อยๆ รดหลังบ้านก็ไม่ยากหรอกจ้ะ มันเป็นแบบยังไงล่ะ เอาสายน้ำฉีดเอาเลย ตรงนี้มันมาไม่ถึงจ้ะ สายน้ำอะ ที่ฉีดมันมาไม่ถึงก็เลยต้องใช้ฝักบัว จ้ะ เสร็จละ เอาแต่ให้มัน จ้ะ รดหน้าบ้านเสร็จ รดดอกไม้เสร็จก็จะมารดผักหลังบ้านต่อ นี่จ้ะ หน่อยก็จะลากไอ้เครือที่มันแก่แล้วจ้ะ มันเหลืองด้วย จะลากทิ้งเนาะ ก็จะได้รดน้ำ สงสัยต้องลากก่อนรดน้ำแล้วจ้ะ มันจะได้ไม่แฉะ มีพริกสุกด้วยจ้ะ เก็บพริกสักหน่อยดีกว่ามั้งนี่ เห็นไหม ว่าจะไม่เก็บนะ ไม่ได้เก็บอีกแล้วป่ะนี่ จ้ะ พริกมีสุกอยู่จ้ะ ปนๆอยู่จ้ะ พอได้เก็บอยู่ แต่มีพริกลมๆอยู่ตรงนี้ ก็ค่ะ ลากเครือแตงทิ้งก่อน วันนี้มีอะไรก็ถ่ายให้ดูเลยจ้ะ <laughs> นี่จ้ะพี่น้องเวลาปลูกก็ถ่ายให้ดูเวลาถอนทิ้งก็ถ่ายให้ดูนะดีเนาะ <laughs> มันมีดอกอยู่นะจ๊ะอุ้ยอันนี้เหมือนมันจะมีหน่วยอยู่ดิ มันจะติดหรือเปล่าเนาะถอนทิ้งไปละ โอ้ยมีกระดึบอยู่ตรงนี้เลยจ้ะนี่ อ๋อ ถอนไปเถอะ ทิ้งไปเลย โอ้พี่น้องเพิ่งเห็น แตงกำลังจะดอกอยู่ตรงโคนเห็นไหม <laughs> แต่มันจะติดหรือเปล่าเนี่ยไปถอนทิ้งเนี่ย โอ้ยตายละตายละ น่ะมีหลายกระดึบอยู่เด้ มีหลายลูกอ่อนๆอยู่เด้กำลังจะดอก คิดพิษหรือเปล่าเนี่ยแต่ถอนไปแล้วเพิ่งเห็นเมื่อกี้มองเห็นแต่มันเหลืองๆเหมือนมันจะตาย โอ้ ขาไปขาไปพี่น้อง มันมีดอกออกมาอีก ถอนไปละ ช่างมันเถอะเนาะถอนไปแล้วอ่ะ ทำไมได้ จะถอนแล้วก็จะหอบไปทิ้งตรงนู้นมันจะมีที่ทิ้งอยู่ เก็บพริก ซุกๆเอาก่อนเขารดน้ำนะ พริกนี่เป็นพริกสดพริกแดงพริกสดนี่แช่ตู้เย็นไว้2 ถุงเลยเด้ เดี๋ยวเก็บ อีกสักรอบก็จะทำเป็นพริกแห้งเลยจ้ะอันนี้พริกเม็ดใหญ่ ไม่รู้ไปได้แนวมาแต่ไหนเป็นพริกเรือหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันมางอกขึ้นเนี่ย <laughs> ก็เอามาปลูก ยังงงเลยไปได้แนวนี่มาแต่ไหนเนาะนี่เนาะ อันนี้เพาะเม็ดเองนะไม่ใช่ไม่ได้ว่าซื้อเขานั่นน่ะ เม็ดย้อยใหญ่เห็นไหม โอ้เก็บพิษเอาไว้อันอ่อนมาอันนี้ก็ล่ม อันนี้มันใหญ่ไม่ได้ มันโดนแตงถม ตอนมันจะเกิดนะจ๊ะแตงถมมันก็เลยไม่ใหญ่ จ้ะตอนนี้พริกก็ยังสุกไม่ค่อยเยอะหรอกอันนี้พริกเพาะเองมันจะสุกช้าอันที่ซื้อเข้ามานี่เก็บไป2 รอบแล้วจ้ะ3 รอบแล้ว นี่เม็ดไม่ค่อยใหญ่ มันแย่งอาหารกันตรงนี้มาปลูกกับมะเขือเทศมะเขือเทศถมหมดไม่งามเลยตรงนี้ ดีมันเหลือให้กินนิดหนึ่งแต่พริกตรงนี้เผ็ดมากเลย คือ เม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยอย่างเผ็ด <laughs> ไม่เหมือนพวกเม็ดใหญ่ๆหรอกเม็ดใหญ่จะไม่ค่อยเผ็ดพริก อ่ะ จ้ะ จ้ะเก็บได้แค่นี้แหละเก็บแต่เม็ดแดงๆไอ้ที่เห็นนี่ต้นหน่อไม้ฝรั่งด้วยจ้ะนี่ ไม่ได้ตัดทิ้งแย่งอาหารพริกหมดเลย เดี๋ยวจะไปลากเครือแตงทิ้งสักหน่อยก็จะรดน้ำนะจ๊ะ จริงๆน้อยปลูกผักปีเนี้ยปลูกมั่วเกินไปจ้ะ ไม่ค่อยเป็นแถวเป็นแนวแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดสวนบ่อยเท่าไหร่แต่มันก็พอได้กินผักอยู่จ้ะ คือมีอะไรก็ปลูกไปฝังๆเข้าไป <laughs> ผักนี่ได้น้ำเหมือนจะกระโดดดีใจเย้ยวๆกันเลยแหละเนาะ จ้ะน้อยก็รดประมาณนี้จ้ะอาทิตย์ละครั้ง ดูหญ้าหลังบ้านที่จะแห้งๆเห็นไหม มองไปนี่มันตายแล้วจ้ะบ้านหลังนั้นน่ะตายแล้วล่ะ แต่รอฝนมามันก็ฟื้นเนาะมันไม่ตายแล้วตายเลยหรอกอย่าเหมือนเขาแบบยังไงนะตายถึงเวลาโดนฝนโดนน้ำมันก็เกิดมาใหม่ ตรงนี้มี ใบสะระแหน่ สะระแหน่ดอกเป็นอย่างนี้ด้วยจ้ะเห็นไหมดอกสะระแหน่ มันก็ไม่เคยเห็นมาอยู่อเมริกาด้วยแหละเห็นดอกสะระแหน่ นี่ก็โหระพาแมงลัก ดอกหมดแล้วจะไม่ค่อยได้เด็ดยอดมันทำกับข้าวกิน ไปรดปะ สารมัน แล้ววันนี้หน่อยก็คงต้องลากันแค่นี้เลยเด้อจ้าพี่น้อง ขอให้ทุกคนโชคดีด้วยจ้ะ สวัสดีจ้า